สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันอีกครั้งกับข้อมูลที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นวิดีโอจากช่องของ Doctor Jason Fung ชื่อ Practical Fasting for Type two Diabetes อยู่ในซีรีส์ The Diabetes Code Clinic ครับผม
ค่ะ เป็นหัวข้อที่กำลังเป็นที่พูดถึงเยอะเลยนะคะ เรื่อง fasting เนี่ย
ใช่ครับ คือในวิดีโอเนี่ยเขาอธิบายได้เห็นภาพดีนะครับ เขาเปรียบเบาหวานชนิดที่ สอง ว่าเหมือนเอ่อเหมือนร่างกายเราเป็นถังที่เก็บน้ำตาลไว้จนเต็มแล้ว
อ๋อค่ะ
พอเรากินอาหารเข้าไปอีก น้ำตาลมันก็ล้นออกมา การทำ fasting หรือว่าการอดอาหารเนี่ย ก็เหมือนเราเปิดโอกาสให้ร่างกายได้ใช้ ได้ระบายน้ำตาลส่วนเกินนี้ออกไปบ้าง
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เข้าใจง่ายดีค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อนะคะว่าไอ้การอดอาหารแบบไม่ต่อเนื่องหรือ ไอ เอฟ ที่เขาพูดถึงเนี่ยเออมันมีหลักการวิทยาศาสตร์ยังไง มีข้อดี ความเชื่อผิดๆ หรือว่าแนวปฏิบัติอะไรบ้างที่เราถอดมาจากวิดีโอตัวนี้กันค่ะ
ครับผม ถ้าพูดถึงผลลัพธ์ก่อนเลย จุดที่แบบฮือฮามากในวิดีโอ คือเขายกงานวิจัยปี สองพันยี่สิบสาม มา
ค่ะ
อันนั้นน่าสนใจมากครับ เขาพบว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ สอง ที่เข้าโปรแกรม ไอ เอฟ เนี่ย สามารถหยุดยาเบาหวานได้หมดเลย แล้วระดับน้ำตาลก็คือดีขึ้นจนไม่เข้าเกณฑ์เบาหวานแล้ว เอ่อ ตัวเลขนี้ผมว่าว้าวมาก
ใช่ค่ะ ถือว่าเยอะมากจริง ๆ แล้วถ้าถามว่า เออ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายเราล่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ คือพอเราหยุดกินอาหารไปสักพักหนึ่งเนี่ย ระดับอินซูลินในเลือดมันจะลดลง เพราะไม่มีอาหารใหม่เข้าไปกระตุ้น
ครับ
พออินซูลินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สั่งให้ร่างกายเก็บไขมันเนี่ย มันลดลง ร่างกายก็จะเอ่อสลับไปใช้พลังงานจากไขมันที่สะสมไว้ออกมาแทน
อ๋อ คือเปลี่ยนแหล่งพลังงาน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีฮอร์โมนตัวอื่นที่น่าสนใจด้วย อย่างเช่น growth hormone ที่มันจะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะมาช่วยเรื่องรักษามวลกล้ามเนื้อกับกระดูก
อืม ครับ
แล้วก็มีอ่าระบบประสาทซิมพาเทติกที่มันทำงานมากขึ้นนิดหน่อย ทำให้มีนอร์อะดรีนาลีนหลั่งออกมา อันนี้จะช่วยลดความหิว เพิ่มสมาธิ แล้วก็อาจจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้นิดหน่อยด้วยค่ะ
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ นะครับ พอเข้าใจกลไกแล้ว ข้อดีในชีวิตประจำวันแล้วครับ นอกจากเรื่องสุขภาพโดยตรงแล้ว ในวิดีโอเขาเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เขาเน้นเรื่องความง่ายกับความสะดวกมาก ๆ เลยค่ะ คือ ไอ เอฟ เนี่ยมันไม่มีกฎซับซ้อนว่าต้องกินอะไรเป็นพิเศษ
ครับ
แค่กำหนดว่าช่วงไหนที่เราจะไม่กิน มันก็เลยแบบว่าปรับใช้ได้กับทุกแนวทางการกินเลย ไม่ว่าจะกินแบบไหนอยู่
อ๋อ ไม่ได้จำกัดประเภทอาหาร
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มด้วย อาจจะประหยัดกว่าเดิมอีก เพราะลดมื้ออาหารไป แถมยังยืดหยุ่นมาก ปรับตามตารางเราได้เลย วันหยุด วันทำงานหรือช่วงไปเที่ยวอะไรแบบนี้
สะดวกดีนะครับ ประหยัดเวลาเตรียมอาหารไปได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ ลดเวลาเตรียม ลดเวลากิน ลดเวลาล้างไปได้เยอะเลย
แต่ทีนี้มันก็มีคำถามมีข้อกังวลที่คนสงสัยกันเยอะเหมือนกันนะครับ เรื่องอดอาหารเนี่ย อย่างเรื่องที่กลัวกันมากๆว่าอดแล้วเอ่อกล้ามเนื้อจะหาย หรือว่าระบบเผาผลาญจะพังไปเลย อันนี้ดรฟังเขาว่าไงบ้างครับ
ประเด็นนี้เขาก็เคลียร์ชัดเจนนะคะ คือเรื่องกลัวเสียกล้ามเนื้อเนี่ย จริง ๆ ข้อมูลมันชี้ไปทางตรงกันข้ามด้วยซ้ำค่ะ
เอ้าเหรอครับ
เพราะว่าพอเรามี growth hormone เพิ่มขึ้นตอนอดเนี่ย มันอาจจะช่วยรักษากล้ามเนื้อได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
โห ไม่น่าเชื่อ
ส่วนเรื่องที่กลัวว่าระบบเผาผลาญจะพังที่เรียกกันติดปากว่า starvation mode เนี่ย งานวิจัยที่เขายกมา กลับพบว่าการอดสั้นๆ อย่างเช่น สี่ วันเนี่ย อัตราการเผาผลาญมันกลับเพิ่มขึ้นได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เพิ่มขึ้นเหรอครับ ไม่ใช่ลดลง
ใช่ค่ะ เพิ่มขึ้นไม่ได้ลดลงอย่างที่กลัวกันเลย
โอ้โห อันนี้ตรงข้ามกับที่เคยได้ยินมาเลย แล้วเรื่องความเชื่อที่ว่าต้องกินข้าวเช้าสิ มื้อเช้าสำคัญที่สุด อันนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่แบบฝังกันมานานมาก แต่ข้อมูลส่วนใหญ่จริง ๆ กลับชี้ว่าคนที่กินมื้อเช้าเนี่ย มักจะมีแนวโน้มกินแคลอรี่รวมทั้งวันเยอะกว่า
อ๋อครับ
ซึ่งถ้าเป้าหมายเราคือการคุมน้ำหนัก หรือคุมน้ำตาล การกินแคลอรี่เยอะขึ้นอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่
เข้าใจครับ แล้วเรื่องความหิวล่ะครับ คนกลัวว่าจะหิวจนทนไม่ได้
เรื่องหิวเนี่ยฮอร์โมนความหิวหรือเกรลินเนี่ยมันจะมาเป็นรอบๆนะคะ ไม่ได้แบบพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่หยุด
ครับ
พอถึงจุดหนึ่งแม้เราจะยังไม่ได้กินอะไร มันก็จะลดลงไปเองตามธรรมชาติ แล้วร่างกายก็จะปรับตัวไปดึงไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงานแทนค่ะ
อ๋อ มันไม่ได้หิวตลอดเวลาว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ มันมาเป็น wave wave
เข้าใจเลยครับ ฟังดูข้อดีก็เยอะ แต่เอ่อมันก็คงมีข้อควรระวังหรือข้อผิดพลาดที่คนทำกันบ่อยๆใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือ พอถึงช่วงเวลากิน หรือที่เรียกว่า eating window เนี่ย บางคนกินเยอะเกินไปแบบว่ากินชดเชยช่วงที่อดมา
อ่าฮะ ครับ
อันเนี้ยควรเลี่ยงเลยค่ะ ควรกินในปริมาณปกติ เหมือนวันที่เราไม่ได้อด ไม่ต้องกินเบิ้ล
ครับผม
อีกอย่างคือเรื่องสิ่งกระตุ้นความอยากอาหารรอบตัวเรา เช่นการเห็นรูปอาหาร ได้กลิ่นอาหาร หรือการพูดคุยเรื่องของกินบ่อยๆ อันเนี้ยอาจจะต้องพยายามเลี่ยงหรือปรับสภาพแวดล้อมนิดนึง
อืม จริงครับ
ทำคนเดียวบางทีมันท้อได้ง่ายกว่าค่ะ
อันนี้เห็นด้วยเลยครับ แล้วรูปแบบการอดที่เขาแนะนำในวิดีโอมีแบบไหนบ้างครับ พอจะเล่าคร่าวๆได้ไหม
ได้ค่ะ ก็มีหลายระดับนะคะ เริ่มตั้งแต่แบบเบาๆเลยคือ สิบสอง ถึง สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน อันนี้จริงๆ หลายคนอาจจะทำอยู่แล้วโดยไม่รู้ตัวนะ
เช่น
เช่น กินมื้อเย็นตอนทุ่มหนึ่ง แล้วก็ไปกินมื้อเช้าอีกทีตอน เจ็ดถึงเก้าโมงเช้าวันพรุ่งนี้ อันนี้ก็คืออด สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงแล้ว แต่อาจจะยังไม่เข้มข้นพอให้เห็นผลเรื่องเบาหวานชัดเจนเท่าไหร่
ครับ
ขยับมาที่นิยมกันมากก็คือ สิบหกแปด คืออด สิบหก ชั่วโมง แล้วมีช่วงกิน แปด ชั่วโมง หรืออาจจะเข้มข้นขึ้นไปอีกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือกินแค่วันละมื้อหรือ โอ เอ็ม เอ ดี one meal a day
โห วันละมื้อ
ค่ะ หรืออาจจะเป็น สามสิบหก ชั่วโมง เช่น กินมื้อเย็นวันจันทร์ แล้วก็งดทั้งวันอังคารเลย ไปกินอีกทีคือมื้อเช้าวันพุธ แบบนี้ก็มีคนทำเยอะ แล้วก็ค่อนข้างได้ผลดี
ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ หรืออาจจะนานกว่านั้นเช่น สองถึงเจ็ด วัน หรือบางทีก็มีแบบปรับลดแคลอรี่มาก ๆ ในวันที่อด modify fast ก็มี แต่พวกที่อดนาน ๆ เนี่ยควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัวหรือว่าใช้ยาอะไรอยู่ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วจากที่เราเจาะลึกข้อมูลของดรฟังกันวันนี้ ก็คือ ไอ เอฟ หรือการอดอาหารเป็นช่วงๆเนี่ย มันเป็นเหมือนเครื่องมือหรือเป็นวิธีง่ายๆ ที่จะเปิดโอกาสให้ร่างกายได้ใช้พลังงานสำรองที่เก็บสะสมไว้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือไขมันออกมาใช้ตามกลไกธรรมชาติของมันเอง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายให้คิดกันต่อนะคะ คือจากข้อมูลที่เขาบอกว่ามีแพทย์จำนวนไม่น้อยเลยนะ ที่ใช้วิธี ไอ เอฟ เนี่ยในการลดน้ำหนักหรือดูแลสุขภาพตัวเอง
ครับ
แต่พอเป็นการแนะนำวิธีนี้ให้กับคนไข้จริง ๆ เนี่ย สัดส่วนมันกลับน้อยกว่ามาก
อืม น่าคิดนะครับ
ค่ะ มันก็น่าคิดว่า เออ ตรงนี้มันสะท้อนมุมมองอะไรบางอย่าง หรือมีความกังวลอะไรซ่อนอยู่ หรืออาจจะเป็นช่องว่างระหว่างความรู้ส่วนตัว กับการนำไปปฏิบัติจริงในระบบสาธารณสุขหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดต่อได้ค่ะ